สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung สิพามาเบิง วิธีการขยายไม้ดอกไม้ประดับนะคะพี่น้อง แคนตัสเนาะค่ะหรือบอกะเป็นไม้ประดับชนิดอื่นเนาะค่ะเป็นตระกูลเดปตระกูลหยังจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นไม้ประดับอยู่ในแก้วเล็กๆนะคะวิธีการขยายพันธุ์แล้วก็วิธีการเลี้ยง วิธีการปลูกวิธีการดูแลเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะ สิพามาเบิ่งเนาะค่ะ กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักน่ารักนะคะสำหรับผู้ใด ชอบดูแลการจัดสวนนะคะพี่น้อง จัดอยู่ในมุมเล็กๆนะคะในบ้านเรานะคะสำหรับคนที่พื้นที่แคบเนาะแต่อยากมีมุมเป็นของส่วนตัวนะคะพี่น้อง อยากมีมุมโซนโตเนาะสำหรับบ้านแคบๆเนี่ยเนาะ เฮาก็จัดให้มันเข้ามุม ให้มันดูน่ารักน่าอยู่นะคะสำหรับบ้านหลังน้อยๆเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะการขยายแคนตัสนะคะเนี่ยพี่น้อง อยู่ในแก้วน้อยๆนี่ล่ะกระจุ๋มกระจิ๋มนี่ล่ะพี่น้อง เป็นไม้ประดับนะคะเฮาก็ สิมีกระถางเนาะค่ะทรงน่ารักน่ารักเนาะ เป็นแก้วเนาะค่ะเนี่ยพี่น้อง เป็นแก้วเฮาก็สิเอา ไม้ประดับพวกนี้นะมาปลูกไว้เนาะค่ะเนี่ย เสร็จแล้วก็สิได้โรยหินข้างหน้าเนาะค่ะ นี่เนาะ แคนตัสนะคะนี่เนาะ ปลูกลงไปในแก้วน้อยๆนี่ค่ะแต่ว่าก็โรยหินไว้ข้างหน้าเนาะ อันนี้ก็รูปหอยเนาะค่ะพี่น้องเป็นกระถางดอกไม้นี่ล่ะรูปหอยเนาะ ก็ปลูกต้นไม้ใส่เอาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาดินใส่เนาะค่ะสำหรับแคนตัสน้อยๆน่ะเนาะค่ะพี่น้อง เอาดินใส่แก้วเนาะค่ะ อันนี้เราขยายออกพันธุ์ออกมานะคะพี่น้อง ขยายออกมาให้ได้แก้วละอันแก้วละอันเนาะ เป็นแก้วเล็กๆทรงน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มเนาะค่ะเนี่ย สามารถเอาไปตั้งไว้ในบ้านได้นะคะพี่น้อง ตั้งหน้าโทรทัศน์ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องตั้ง โต๊ะทำงานเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะเฮาเฮ็ดน้อยๆขึ้นมาจั่งซี้เนาะ สำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยนะคะสำหรับบ้านน้อยๆเนาะค่ะแต่ว่าก็อยากมีมุมสวนมุมส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้อง เราก็สามารถจัดตกแต่ง บ้านให้มีมุมน่ารักน่ารักได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ เป็นกระปุกน้อยๆค่ะเป็นแก้วน้อยๆเราก็เอาดินใส่เนาะ พอแต่เอาดินใส่แล้วนี่เราก็สิโรยด้วยหินเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหินประดับเนาะค่ะเนี่ย ตกแต่งไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ พอแต่ปลูกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเราก็โรยด้วยหินจั่งซี้ล่ะ เป็นหินประดับหินตกแต่งนะคะ โรยไป แคนตัสหรือไม่ก็ตะบองเพชรเนาะค่ะน้อยๆต้นน้อยๆน่ะเนาะค่ะ อันนี้เขาไม่ได้เปลืองน้ำนะคะพี่น้อง รดน้ำแค่อาทิตย์ละเทื่อเนาะหยอดรดเอาน้อยๆนะคะพี่น้อง พอมีแดดก็เอาเขาออกมาตั้งแดด วันละชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ ก็พอเนาะค่ะพี่น้องแล้วเราก็สามารถเอาแก้วนี้ ไปตั้งอยู่ข้างในหน้าโทรทัศน์เราก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง โต๊ะทำงานหัวเตียงเล็กๆนะคะ ที่มีโคมไฟเนาะเราสามารถเอาแก้วแคนตัสพวกนี้นะไปตั้ง ไว้ได้เด้อค่ะพี่น้อง พอแต่ปลูกแล้วเนาะค่ะเราก็สิมาโรยหินประดับอยู่ข้างหน้าจั่งซี้ล่ะเนาะ การดูแลก็ไม่ได้ยากนะคะพี่น้อง เป็นพืชที่อยู่ในร่มได้นะคะสามารถ เอาไปตั้งหน้าโทรทัศน์ หน้าโต๊ะทำงานหรือไม่ก็หัวเตียงได้นะคะพี่น้อง นี่เนาะสำหรับผู้ใด มักเนาะค่ะการดูแลการเลี้ยงแคนตัสเนาะค่ะตะบองเพชรน้อยๆเนาะค่ะอยู่ในแก้วกระจุมกระจิมนี่แหละเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามีแดดนะคะเอามารับแดดได้มื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เอากลับไปตั้งไว้หน้าโทรทัศน์คือเก่าได้เนาะค่ะ แก้วก็แล้วแต่สิชอบเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมักแก้วรูปแบบใดก็สามารถ จัดตกแต่ง ให้ได้เนาะค่ะพี่น้อง ตามชอบเลยนะคะสำหรับรูปทรงกระถางรูปทรงแก้วเนาะค่ะพี่น้อง สามารถใส่แก้วแบบใดก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการปลูกแคนตัสน้อยๆ เนาะค่ะเนี่ย อยู่ในแก้วน้อยๆ นี่ล่ะ กระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักน่ารักนี่ล่ะเนาะ เราก็เอาดินใส่เนาะค่ะพี่น้องเนี่ยเนาะ พอเอาดินใส่แล้วเราก็สิเอาแคนตัสน่ะ ตั้งไว้บนดินนี่ล่ะเนาะ นี่เนาะ นี่นะ แบบนี้เนาะ ต้นเล็กๆ นะคะพี่น้อง น่ารักดีเนาะค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง เราก็สิโรยด้วยหินนะคะ เป็นหินประดับเนาะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่เนาะ โรยด้วยหินไป ให้น้ำแค่อาทิตย์ละหนก็พอนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่บ่ได้ต้องการน้ำมากมายเนาะค่ะพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อพอค่ะ การปลูกก็ง่าย การดูแลก็ง่ายนะคะ สำหรับแคนตัสเนาะค่ะพี่น้อง น่ารักมากเลยนะคะนะ อยู่ในแก้วเนาะ แล้วแต่ไผสิมีรูปทรงแก้วเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ไผสิจัดมาเนาะ แล้วแต่ไผชอบเนาะค่ะพี่น้อง สามารถปลูกได้เบิดเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นแก้วทรงใดก็ปลูกได้เบิดเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ออกมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ จัดสวนน้อยๆ ไว้มุมบ้านตะของนี่เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนพื้นที่แคบนะคะ พื้นที่ไม่พอเนาะ แต่ก็อยากมีมุมสวนเป็นของตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง ก็จัดน้อยๆ เอาจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ความสดชื่นนะคะ ให้ความสบายตาสบายใจได้นะคะ พื้นที่น้อยๆ แคบๆ เนาะค่ะพี่น้อง จัดเอา เรียบร้อยนะคะพี่น้องก็ถือว่าแล้วแล้วเนาะค่ะ สำหรับการ ขยายแคนตัสนะคะพี่น้องหรือบอกกะ ไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นต้นเล็กๆนะคะ รวงข้าวเดฟนะคะพี่น้อง เราสามารถขยายออกมาใส่กระถางน้อยๆจั่งซี้ได้เนาะค่ะพี่น้อง เป็นมุมเล็กๆน่ารักน่ารักสำหรับการจัดสวนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือการให้น้ำเนาะค่ะพี่น้อง ค่อยๆหยอดให้น้ำเนาะค่ะพี่น้อง เขาไม่ได้ต้องการน้ำมากนะคะ อาทิตย์ละหนนะคะพี่น้อง ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ค่อยๆหยอดเอาเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ ค่อยๆหยอดอาทิตย์ละเทื่อเท่านั้นค่ะพี่น้อง ให้น้ำเขาเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามทุก Subscribe นะคะ ทุกกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง ช่อง Kaikhan Banthung ช่องน้อยๆก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ Kaikhan Banthung เองก็ สารพัดคลิปนะคะ ช่อง Kaikhan Banthung ไม่ได้เจาะจงเฉพาะทางนะคะพี่น้อง ไก่ขันมีคลิปหยังไก่ขันก็ลงเล่นไปเนาะมีความรู้หม่องใดก็ ลงแชร์ไปเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยพามาดู การดูแลแคนตัส การขยายแคนตัสนะคะ การเลี้ยงแคนตัสนะคะพี่น้อง แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับน้อยๆนี่เนาะค่ะ เป็นเดฟเป็นตระกูลเดฟเนาะ เราสามารถตกแต่งเนาะค่ะพี่น้องเว้าผิดเด้อตกแต่งใส่แก้วน้อยๆได้จั่งซี้แหละ น่ารักน่ารักเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณมากๆค่ะ